พิมพ์ ได้ยินมาว่า คุณแต่งงานแล้วเหรอ เพิ่งเลิกกับผมได้ไม่นาน มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
ถึงแม้ว่าฉันจะรู้จักเขาแค่สามเดือน แต่ฉันกลับรู้สึกว่าทุกอย่างมันดีกว่าตอนที่ฉันอยู่กับคุณมาสามปี
คุณว่าไงนะ
หิวจังเลยอ่ะที่รักมีอะไรให้กินหรือเปล่าคะ
ไม่มีอ่ะถ้าคุณหิวก็สั่งมากินเองสิ
เอาไหนที่รักมาว่าจะรอกินพร้อมกันไม่ใช่หรอ
โอ้ยก็คนมันหิวข้าวอ่ะทำไมผมต้องรอคุณด้วย ถ้าคุณหิวก็สั่งกินเองเลย
เนี่ยร้านส้มตำเปิดใหม่เขาบอกแซ่บมาก <laughs> จริงเหรอ อืมเราไปกินกันเถอะ
เปรี้ยวปากแล้วเนี่ย เอ้าคุณมาได้ไงคะเนี่ย
อ๋อ พอดีผมทำซี่โครงหมูของโปรดของคุณอะ ผมแวะมาทำธุระแถวนี้ก็เลยเอามาให้คุณนะครับ
อุ๊ยน่าอิจฉาจังเลยอ่ะมีการหากับคงกับข้าวมาให้ด้วยอ่ะ
ใช่น่าอิจฉาเนอะ
อ่ะที่รัก
ขอบคุณนะคะ
ของความรัก หุยมีแฟนน่ารักแบบนี้เอามาเปิดตัวกับเพื่อนได้แล้ว
การที่มีเขาอยู่เคียงข้างทำให้ฉันมีความสุขมากจริงๆและได้รู้ว่าการจะแสดงความเป็นห่วงคือการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูด
ที่รักผมกลับก่อนนะเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวผมมารับนะครับ
มารับด้วย
เลิศ เวอร์
มาเลยมาเลย ต้องแบบนี้แหละ เออ นี่ได้แล้วโว้ย อย่างนี้เลยถูกแล้ว
คุณคะ
เออต้องอย่างนั้นสิ
ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะ คุณช่วยไปเอายาให้ฉันหน่อยได้ไหม
โถ่เว้ย อ่ะ นี่ มาเริ่มใหม่เลยเพื่อน
นี่มันน้ำเย็นนี่คะ ฉันอยากได้น้ำอุ่น
เรื่องมากจริงๆเลย อยากได้น้ำอุ่นก็ไปเอาเองเลย น่ารำคาญ
ที่รักฉันจะขอออกไปทำธุระแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
มีอะไรเหรอคะ
คุณมานั่งนี่ก่อนสิ นั่งแป๊บนึง ดื่มน้ำขิงร้อนๆก่อนนะ จะได้บรรเทาอาการปวดท้อง อ๋อนี่คุณ
อะไรเหรอคะ
คุณดูสิ
นี่คุณรู้ได้ไงว่าฉัน
อะไรที่เกี่ยวกับคุณ ผมใส่ใจทุกเรื่อง
สิ่งที่ฉันได้สัมผัสจากเขาคือความรักและการใส่ใจรายละเอียดในเรื่องเล็กๆน้อยๆ
คุณไปแต่งงานกับเขาเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะพิมพ์
ใช่ ก็ยังดีกว่าใครบางคนที่ไม่มีความรับผิดชอบไม่สนใจไม่ใส่ใจกันและกัน แบบนั้นทำให้ฉันเสียเวลาในการใช้ชีวิตซะมากกว่า คุณ ฉันซื้อของไว้แล้วนะสงกรานต์ปีนี้เราไปบ้านพิมพ์กันนะคะ อีกอย่างจะได้ไปเจอพ่อแม่พิมพ์ด้วย
ผมยังไม่พร้อม ที่จะไปเจอพ่อแม่ของพิมพ์ เอาไว้ปีหน้าแล้วกัน
แต่คุณสัญญาไว้แล้วนี่ว่าปีนี้คุณจะไปหาพ่อแม่ฉันน่ะนี่ฉันก็บอกพ่อแม่ไว้แล้วด้วย
ผมคิดว่ามันเร็วเกินไปอ่ะ ผมไม่อยากไป
นี่เราคบกันจะสามปีแล้วนะ คุณจะให้ฉันรออีกนานแค่ไหนเมื่อไหร่คุณจะพร้อมสักที นี่คุณซื้ออะไรมาเยอะแยะคะเนี่ย
ผมซื้ออาหารเสริมแล้วก็เสื้อผ้าของพ่อแม่คุณไง วันหยุดที่จะถึงนี้ เราไปเยี่ยมพ่อแม่คุณกันนะ
นี่คุณจะไปหาพ่อแม่ฉันเหรอ
ใช่ ก็เราอยู่ด้วยกันมาตั้งสองเดือนแล้ว ผมจะรีบไปหาพ่อแม่ของคุณ ท่านจะได้รู้ว่าเราคบกันอยู่ไง ที่รัก รอนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ
แล้วคนนี้เป็นใครครับ
อ๋อก็แค่คนมาถามทางอะค่ะ
อ๋อครับ
ไปกันเถอะ
ครับ